เนื่องในวันมาฆบูชาเพ็ญเดือน 3 โรงเรียนวัดสลุด นำโดยนางสาวอัจฉริยาภรณ์ ศักดิ์บุตรีตระกูล ผู้อำนวยการโรงเรียนวัดสลุด และนางสาวมณีรัตน์ รัตนวิชัย รองผู้อำนวยการโรงเรียนวัดสลุด ได้จัดกิจกรรมส่งเสริมคุณธรรมให้นักเรียนได้ปฏิบัติตนเป็นพุทธมามกะ ฟังพระธรรมเทศนาโอวาทปาติโมกข์ จากรองเจ้าอาวาสวัดสลุด การทำความดีละเว้นความชั่ว ทำใจให้บริสุทธิ์ และนางสาวมณีรัตน์ รัตนวิชัย รองผู้อำนวยการโรงเรียน ได้เป็นประธานพิธี นำนักเรียนเวียนเทียนรอบพระอุโบสถ เพื่อเป็นการแสดงความเคารพและระลึกถึงคุณพระรัตนตรัย จากนั้นคุณครูและนักเรียนทุกคนกลับมาทบทวนการประพฤติปฏิบัติตนอย่างมีสติ ในทุกกิจกรรมอันเป็นกิจวัตรของตนเอง เพื่อให้ตระหนักถึงการเป็นพลเมืองดี รักเคารพในตนเอง ผู้อื่น และสถาบัน เป็นผู้มีความรับผิดชอบ มีภาวะผู้นำผู้ตามที่ดี ซึ่งเป็นการปฏิบัติตนให้เป็นผู้มีศีล คือการคิดดีทำดี พูดดีให้เป็นปกติ เคารพรักในชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ สามารถเรียนรู้ได้อย่างมีความสุข